สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับธันวาสองห้าหกวันนี้ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ มาติดหน้าร้านเลยนะครับ ก็ ใหม่เลยนะครับ ไมล์รถอยู่ที่ เยอะเหมือนกันหมื่นกิโล โอเค ผมจะมากดล็อกสองครั้งให้ดูนะครับ ล็อกปิดเสียง จะมีไฟเลี้ยวออก ใครโดนรถเรานะครับ รถจะไม่ร้อง จะไม่รบกวนชาวบ้านเลยฝนตกไฟร้องอะไรจะไม่ร้องละ อ่า จะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุติกุญแจผีนะครับ แทงกุญแจเรา แทงปุ๊บบิด ไฟเลี้ยวออกครับมามามา บิดกลับก็ไม่หยุด หยุดต่อเมื่อกดปลดล็อก อ่า ให้สั่งสตาร์ทที่โหมดกดปุ่มสายฟ้าสองครั้งครับ หนึ่ง สอง ถ้าจะดับเครื่องกดปุ่มปลดล็อก ก็ติดไปคันเนาะ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ ราคา หนึ่งพันสามร้อย นะครับ รับประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับ จากเว็บ กันขโมยรถ ดอท คอม นะครับ Facebook นะครับ ร้านกันขโมยรถ โอเคครับ